สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
หากคุณอยากรู้ทันผู้ชายว่าตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่ คิดอะไรมากเกินกว่าสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือไม่ หรือเขากำลังต้องการอะไรบางอย่างหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก สัญญาณรู้ทันผู้ชายคนนี้อยากมีซัมติงกับคุณ นำมามาให้คุณสาวๆได้สังเกตกัน จะได้รู้ทันมุกเด็ดของคุณผู้ชาย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ชวนคุณไปบ้านในวันที่ครอบครัวไม่อยู่ ความจริงมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้จริงไหมครับ แต่หากเขาตั้งใจจะชวนคุณไปในวันที่บ้านไม่มีใครอยู่พอดี อันนี้ก็น่าคิดนะครับ ทั้งๆที่เมื่อก่อนคุณพยายามขอไปบ้านเขาก็ยังไม่ได้ นั่นแหละเป็นสัญญาณบางอย่างน่าคิดนะครับ ข้อที่สอง ชวนคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดสองต่อสอง หากเขาเป็นคนที่ติดเพื่อนมากๆ ชอบไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มเยอะๆ แต่อยู่ๆ ก็มีความคิดอยากที่จะชวนคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบสองต่อสอง สัญญาณนี้ชัดเจนมากว่าเขาอาจอยากจะมีซัมติงกับคุณแน่นอนครับ ข้อที่สาม พยายามจะแตะเนื้อต้องตัวคุณบ่อยๆเรียกได้ว่าเป็นคนชอบแต้อังเลยล่ะ หากคุณอยู่ใกล้ผู้ชายที่เพิ่งทำความรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ดันมีลักษณะนิสัยแบบนี้ ให้คิดเป็นอย่างแรกไว้ก่อนเลยว่าเขาไม่ค่อยน่าไว้วางใจครับ ข้อที่สี่ มาส่งคุณแต่ขอเข้าห้องน้ำที่บ้านคุณ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่สัญญาณซะทีเดียวหรอกนะครับ แต่ให้สังเกตว่าหากเขาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว แต่มีข้ออ้างยังไม่อยากกลับ และพยายามถามว่ามีใครอยู่บ้านไหม กลับมาตอนไหน นั่นแหละครับ มีแววที่จะเป็นไปได้เลยล่ะครับ ข้อที่ห้า เขาพยายามทำให้คุณดื่มมากๆคุณผู้ชายที่ต้องการปกป้องคุณ เขาคงจะไม่ค่อยอยากให้คุณดื่มมากมายนักหรอกครับ ดังนั้นหากเจอผู้ชายที่พยายามยัดเยียดให้คุณดื่ม แต่เขาเองกลับไม่ค่อยดื่ม คุณสาวๆต้องระวังตัวไว้ให้มากๆเลยล่ะครับ ข้อที่หก เขาทำตัวลับๆล่อๆผิดสังเกต หากผู้ชายคนไหนที่มีโอกาสอยู่กับคุณสองต่อสองแล้วพยายามทำตัวลับๆล่อๆให้คุณจับสังเกตได้ก็คงต้องทำหูตาให้ไวเข้าไว้ อย่าพยายามไว้ใจใครหากยังคบกันไม่นานจริงๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก สัญญาณ รู้ทันผู้ชายคนนี้อยากมีซัมติงกับคุณ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา นี่คือสัญญาณที่บอกได้ว่าผู้ชายคนไหนกำลังอยากจะมีซัมติงกับคุณหรือเปล่า หรือเขาต้องการอะไรในใจหรือไม่ ยังไงยังไงก็เก็บไว้ไปสังเกตดูเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณกันนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ